คิด เช่น ไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูขนมปังมาฝากอีกแล้วค่ะ ซึ่งขนมปังวันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของขนมปังปอนด์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ สูตรนี้ค่ะ ไม่ต้องนวดเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมส่วนของของแห้งกันก่อนนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 380 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และผงยีสต์ 1 ช้อนชาค่ะ สำหรับแป้งนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นแป้งขนมปังก็สามารถทำได้ค่ะ คนส่วนผสมของของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากที่ส่วนของของแห้งเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปที่ 70 มิลลิลิตรนะคะ น้ำเปล่าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เสร็จแล้วให้ใส่นมจืดลงไป 200 มิลลิลิตรค่ะ วันนี้ตันใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ สำหรับนมนะคะ ก็ใช้เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ใช่นมร้อน ไม่ใช่นมเย็นนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไม้พายค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่ตัวแป้งนะคะ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ให้เราใส่เนยลงไปนะคะ 40 กรัมค่ะ สำหรับเนยนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นเนยเค็ม ถ้าใครไม่มีเนยเค็มสามารถใช้เป็นเนยจืดได้ค่ะ แล้วให้เติมเกลือป่นลงไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อที่ตัวเนื้อขนมปังของเราค่ะ จะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ ตัวเนยอาจจะใช้เวลาในการคนนิดนึงนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อแป้งได้ที่จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการพักแป้งค่ะ เราจะพักแป้งนะคะ ให้แป้งมีลักษณะที่ขึ้นพองเป็น2เท่านะคะ โดยวันนี้นะคะ ตันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ย ตัวแป้งก็จะขึ้นเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นนะคะ ก็จะต้องพักนานกว่านี้ค่ะ หลังจากที่พักแป้งนะคะ จนได้ที่ค่ะ แป้งมีลักษณะขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวแป้งค่ะมาตัดแบ่งกันค่ะ ตัวแป้งที่ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เหนียวเหนียวติดมือประมาณนี้นะคะ ให้เรานะคะนำแป้งแห้งค่ะ มาโรยไว้บนตัวเนื้อขนมปังนะคะ แล้วก็โรยบนมือรวมถึงตัวอุปกรณ์ที่จะใช้ในการตัดแบ่งขนมปังของเราด้วยค่ะสำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ตันใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นแป้งสาลีของตราว่าวค่ะ เราจะนวดพอไล่ฟองอากาศนะคะ ให้ออกจากตัวขนมปังของเรา จากนั้นจะทำการตัดแบ่งขนมปังให้ได้ขนาดตามพิมพ์ที่เรามีค่ะ นำชิ้นขนมปังนะคะ ที่ตัดแบ่งออกมาค่ะ มารีดนะคะ ให้มีลักษณะแบนๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆม้วนจากปลายด้านใดด้านหนึ่งเข้ามานะคะ สำหรับตัวพิมพ์นะคะ ให้เราทาด้วยเนยค่ะ หลังจากนั้นนำขนมปังที่เราม้วนไว้นะคะ มาใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้มีระยะห่างสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งค่ะ นำแรปนะคะมาคลุมตัวขนมปังของเราไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการพักแป้งโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ หรือให้สังเกตนะคะว่าถ้าแป้งโดมีลักษณะที่ขึ้นพองเป็น2เท่าก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็วอร์มเตาอบรอได้เลยค่ะหลังจากที่แป้งขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ วันนี้นะคะ ตันอบด้วยไฟอุณหภูมิ 180 องศาใช้ไฟบนล่างนะคะ โดยใช้ระยะเวลาการอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ หลังจากที่อบขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อนำขนมปังออกมานะคะ ให้เรานำตัวเนยค่ะ มาทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวขนมปังของเรานะคะ เสร็จแล้วก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ จะพักให้ขนมปังเย็นสนิทก่อน หรือว่าจะจัดเสิร์ฟขณะที่ขนมปังมีความร้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการหั่นหรือว่าสไลด์ให้เป็นแผ่นนะคะ คำแนะนำก็คือให้พักให้ตัวขนมปังเย็นก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ตัดออกมามีลักษณะแผ่นที่สวยงามนะคะ สำหรับขนมปังสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้รับประทานคู่กับตัวแยมหรือว่าตัวสังขยานะคะ เพราะว่าตัวขนมปังเองไม่ได้มีรสชาติมากนะคะ รสชาติจะออกเป็นมันๆ แล้วก็หวานติดลิ้นนิดๆเท่านั้นเองค่ะ เนื้อขนมปังที่ได้นะคะ มีความเหนียวนุ่มค่ะ และนี่นะคะก็คือการทำขนมปังอีกหนึ่งสูตรง่ายๆที่ไม่ต้องนวดที่ทาง Kitchen I ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ และเช่นเดิมค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้ไว้ให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว